ทำไมหลาย ๆ คนถึงชอบใส่ bib กันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองใส่ bib นะคะ ข้อดี bib นะคะ ก็เวลาเราใส่อะค่ะ ก้มมันจะไม่พับลงค่ะ แล้วก็จะมีสายตรงนี้ ช่วยทำให้เวลาอย่างของยี่ห้อลาฟาค่ะ เขาจะมีสายที่กว้างทำให้เวลาใส่แล้วมันไม่ม้วนไม่บาดของหน้าอกลูกค้าแต่ละท่านด้วยค่ะ เวลาถ้าเกิดเป็นของผู้หญิงเนี่ยสายตรงนี้ค่ะเขาจะช่วยทำให้อ้อมหน้าอกทำให้เราไม่รู้สึกรำคาญในการใส่ค่ะ แล้วก็เป้าของยี่ห้อลาฟาเนี่ยเขาจะแยกผู้หญิงผู้ชายชัดเจนค่ะทำให้เวลาเราใส่เนี่ยไม่รู้สึกระคายผิวหรือว่าระคายจุดสัมผัสของเราทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราปั่นเนี่ยเราจะไม่ใส่กางเกงในกันค่ะ เพราะฉะนั้นสำคัญก็คือตัวฟองน้ำเนี่ยค่ะมันจะช่วยทำให้อบอุ้มหรือว่าการเสียดสีได้น้อยลง ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ค่ะ ปั่นจักรยานเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เราจะไม่ใส่กางเกงในกัน เพราะว่าถ้าเราใส่กางเกงในเนี่ยมันจะทำให้ไปบาดตรงช่วงสรีระของเราค่ะ ขอบของกางเกงในนะคะ จึงไม่นิยมใส่กางเกงในกันค่ะก็อีกข้อนึงนะคะที่ตัวบิ๊บนะคะเพราะก็คือจะทำให้เราใส่แล้วไม่โป๊ด้วยค่ะ เวลาปั่นก้มหมอบหรือว่าเราจะปั่นจักรยานเนี่ยค่ะ เอี้ยมมันจะช่วยทำให้เราก้มหมอบไม่โป๊ในการปั่นแล้วก็เนื้อผ้าก็กระชับกับสรีระของแต่ละท่านด้วยค่ะทำให้มันไม่ปิ้นไปทางใดทางหนึ่งนะคะ ก็เป็นกระชับไปกับสรีระของเราเลย ให้หันมาลองใส่บิ๊บในการปั่นจักรยานกันนะคะ จะทำให้มีความรู้สึกที่ดีในการปั่น มีความกระชับแล้วก็มีความแอโร่ในการปั่นจักรยานได้เร็วได้มากขึ้นด้วยค่ะ ใครสนใจก็สามารถมาดูสินค้าทุกช่องทางของ ALTA24 ได้เลยค่ะ